สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีตอนดึกนะครับ ขจรมาแล้ว โอเค วันนี้ก็เพิ่ง ลงเวรแล้วก็ฟังข้อมูลต่างๆนะครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเรื่อยๆ วันนี้หัวข้อก็คือเปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการนั่นเองนะครับ ก็ กิจวัตรประจำวันของผมก่อนที่จะ มาพักผ่อนนะครับทำภารกิจ ต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ยก็จะแบบ อาบน้ำเนาะ อาบน้ำทาครีมนู่นนี่นั่นเนาะ บางวันเห็นผมไลฟ์ทาครีมเนาะ ก็ เดี๋ยวนะครับรอท่านผู้ชมเข้ามา หรือว่า ไม่มีท่านผู้ชมเราแล้ว มาทักทายก่อน เดี๋ยวผมค่อยเล่าก็ได้ เอ๊ะหรือว่ายังไงเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปดูอีกเครื่องนึงกันนะครับ ได้อยู่นะ โอเค เสียงชัดเจน ภาพชัดเจน อาจจะดึกเกินไปเนาะ ทุกคนก็อาจจะนอนแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ อย่างที่บอกว่า ผมมาเปลี่ยน กิจวัตรเป็นกิจการ กิจวัตรประจำวันของผมหลังที่แบบ ทำงานเสร็จแล้วนะครับ หลังเวลาพักผ่อนหรือเวลาที่เป็นส่วนตัวนิดหน่อยเนี่ย ผมจะทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็ มานั่นแหละ กลับมา เรียนรู้วิธีการต่างๆของการทำธุรกิจนะครับ ทั้งเข้าสู่มีตติ้งนะครับ แล้วก็บางครั้งก็อ่านหนังสือนะครับ หรือแม้แต่บางครั้งก็อ่านข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่บริษัทเนี่ย ทำมาให้นะครับ เพื่อจะไป ต่อไปแก้ปัญหา ให้ทุกท่านนะครับ ว่าทุกท่านที่มีปัญหาอะไรผลิตภัณฑ์เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ ก็วันนี้ที่ข่าวมาเรื่อยๆจากทาง ศูนย์ประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเลยนะครับ ก็ มีบุคลากรทางการแพทย์หลายท่านนะครับ ที่แบบ ตอนนี้ก็ติดเชื้อโควิด-19 นะครับ ซึ่งตัวผมเองอ่ะก็เหมือนเป็นแบบเนาะ คนที่อยู่ ที่สัมผัสค่อนข้างโดยตรงเลยกับเชื้อนะครับ ทั้งเป็นคนที่ เก็บสิ่งส่งตรวจเอง หรือแม้แต่คน ตรวจนะครับ ตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ นะครับ ก็ใส่ชุด PPE นะครับ ป้องกันเต็มที่นะครับ แต่ว่า เนาะบางครั้งเราอาจจะ มันไม่ควรจะพลาดนะครับ มันไม่ควรจะพลาดแต่ว่า ความไม่มีอะไรที่แน่นอน 100% เนาะแต่ว่าก็อย่างว่า พอกลับมาบ้านผมก็ต้องมาอาบน้ำเข้าเคสทุกครั้งนะครับ ก็ผมก็ต้องมาอาบน้ำใหม่ทาครีมใหม่เนี่ย ทุกวันนี้รู้สึกว่า ครีมของผมหรือว่าแบบ ครีมทาหน้าหรือแม้แต่ที่เป็นแบบ อะไรนะ <laughs> ยาสระผมแชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับมันเปลืองไปเยอะเลย ก็คือวันหนึ่งอาบน้ำประมาณ 2-3 รอบนะครับ ก็แบบพอไปเข้าเคสเสร็จมาก็มาอาบน้ำหรือแม้แต่แบบ พอ ไปสวอปมาก็ต้องมาอาบน้ำนี่ครับ เพราะเราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะสระผม ล้างหน้าแปรงฟันบ้วนปากทำทุกอย่างภารกิจวนเวียนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรานะครับ ทั้งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผม เป็นที่ทำธุรกิจอยู่ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์กลุ่ม Antioxidant นะครับ สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ซึ่งทุกตัวมีงานวิจัยทุกตัวนะครับ สามารถบอกได้เลยว่า ต้านเชื้อไวรัสหรือ การเพิ่มภูมิคุ้มกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ จะมีงานวิจัยออกมาชัดเจนนะครับ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อันนี้คือเป็นจุดเด่นของบริษัทเรานะครับ ก็คือมีงานวิจัยทุกตัวแล้วก็ สามารถระบุได้เลยว่า ช่วยได้ตัวไหนบ้าง ช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีตัวเลขออกมาชัดเจนนะครับ หลายๆท่านก็เห็นผมว่า ผมใช้ผมกินจริงไหมนะครับ ผมกินจริงทุกตัว ผมใช้จริงทุกตัว แล้วผมก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ผมนะครับ ผมก็เลยเอาออกมาเป็นตัวที่มาจับเป็นธุรกิจนะครับ ก็ซึ่งผมเนี่ยก็เปลี่ยนจากกิจวัตรประจำวันของผมเนี่ยมาเป็นกิจการของผม ก็คือเนี่ยแค่ กิจวัตรของผมก็คือเป็นคนดูแลสุขภาพอย่างนี้แหละ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างเสี่ยงสูงเนาะ อย่างเช่นตัวผมนี่ก็แบบเสี่ยงสูง ทีนี้ครอบครัวผม คุณพ่อคุณแม่ ผมก็ให้ทานครับ เพราะผมรักท่าน ผมรักท่านมากเลย อะไรที่สิ่งดีๆที่ผมได้กินแล้วผมก็เลยนึกถึงท่านเนี่ยครับ แม้แต่บางครั้งที่แบบ อาหารที่แบบเรากินแล้วอร่อยเนาะ อย่างเช่น อาหารภัตตาคารหรืออาหารต่างๆ ที่อาหารทะเลที่เราไปเที่ยวอะไรไม่ได้พาพ่อแม่ไปด้วยครับ เวลาเราได้กินอาหารอร่อยเงี้ยเราก็นึกถึงพ่อกับแม่ แล้วอันเนี้ยเป็นสิ่ง ที่ดีที่เรารู้สึกว่า โอ้โห ข้อมูลทั้งข้อมูลทั้ง งานวิจัยอะไรต่างๆนะครับ มันดีมันมากเลยมันล้ำค่ามากเลยมันรู้สึกว่าเป็น เหมือนคุณหมอท่านหนึ่งพูดนะครับเหมือนว่าตอนนี้เรามีอาวุธจากสวรรค์ <laughs> เราจะต้อง บูตภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานี่แหละครับให้แข็งแรง ก่อนนะครับก่อนจะ รับวัคซีนหรือว่ารับอะไรที่มันเป็น passive immune นะครับเข้ามานะครับ ก็นี่แหละครับทำให้เราแข็งแรงจากตัวของเราเองเบื้องต้นก่อนนะครับ เป็นกิจการนะครับเป็นกิจวัตรสู่กิจการก็ทานประจำครับทานอันนี้มา2ปีแล้วใช่ครับก็เริ่มทานมาไข้หวัดนี่อย่าพูดถึงเลยครับไข้หวัดตอนนี้ห่างหายไปนานมาก ไม่ค่อยเจอคำว่าไข้หวัดเลยอันนี้บอกจริงๆตั้งแต่ทานมากิพลัสล็อกเบอร์กี้พลัสแล้วก็ไลเซนเชียลเนาะตอนนี้มากิพลัสก็แบบเป็นแบบซอง sachet นะครับพกพาสะดวกพกพาง่าย แล้วก็เพื่อนที่แบบบางคนที่ออกไซต์งานหรือเป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกเนี่ยครับ กลุ่มเหล่านี้ก็ได้ถือมากิ sachet นี่นะครับ ไป ทานในไซต์งานด้วยซึ่งเขาบอกก็ดีนะครับ แล้วผมก็จะมาจี้ทีละตัวเดี๋ยวผมจะมาไม่ใช่เป็นจี้ <laughs> มาอธิบายทีละตัวว่า ไลฟ์ต่อไปแล้วกันมันดึกแล้ว มาอธิบายแต่ละตัวว่าตัวมากิพลัสตัวล็อกซ์เบอร์กี้ตัวไลเซนเชียลหรือตัวน้ำมันปลา หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ผมใช้เนี่ย มันดียังไงนะครับข้อมูลมันมายังไงข้อมูลนี่โอ้โห สุดยอดมากผมว่า เนาะ ผมก็เลยเชียร์ว่า ทุกท่านนี่นะผมมีผลิตภัณฑ์แบบนี้นะผมมีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ ดีมากๆมีงานวิจัยนะครับ มีตัวเลขระบุชัดเจนว่า มันเพิ่มสัดส่วนภูมิคุ้มกันได้เท่าไหร่มันป้องกันการติดเชื้อได้เท่าไหร่ มันป้องกันจากผลไม้ชนิดไหนมันป้องกันจากสารตัวไหนอย่างเงี้ยครับ เขาวิจัยออกมาขนาดนั้นเลยนะครับผมทำไมถึงกล้าการันตีว่า อันนี้แหละคือมันคือความน่าเชื่อมั่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่โมเมโมเมโมเวไปนะครับตามกระแสอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็คือมีงานวิจัยแล้วก็มี clinical test ทุกตัวนะครับ clinical test ก็คือ ทำงานวิจัยกับคนนี่แหละทดลองกับคนเลย คุณกินไปเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ถ้าไม่ดีก็เอาไปออกมาขายครับ นั่นแหละครับ คือจุดเด่นของบริษัท Unilever Life ผลิตภัณฑ์ Beyond นะครับ หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์เสริมความงามของ Allianz เอง ตัวนั้นก็ทำมี Clinical Test เหมือนกันครับ ว่าแล้วผมก็เนาะจะเปลี่ยนกิจการสุดท้ายจากการไลฟ์เนี่ยผมก็จะดื่มมากิพัทแล้วก็ล็อกเบอร์กี้พัทให้ทุกท่านดูนะครับว่าผมดื่มจริงเนาะแล้วก็มีติดตู้เย็นจริงๆ หลังจากที่มีเป็นขวดนี้ก็อยู่ในตู้เย็นของผมนะครับ แล้วก็อยู่ที่บ้านผมก็ให้คุณพ่อคุณแม่ไปทานด้วย หลานผมที่ยังไม่ได้รับวัคซีนผมก็ให้ทานนะครับ เพราะว่างานวิจัยเขาบอกว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ถึง 158 ตัวมากิพัทเนี่ยจะเพิ่มได้ประมาณ 11% นะครับ แต่ส่วนตัวไลเซนเชียลเนี่ยจะเพิ่มได้ประมาณ 158% นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเททาน ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะทานตัวล็อกซ์เบอร์กี้ก่อนนะครับ <laughs> มีเสียงโทรศัพท์ จะทานล็อกซ์เบอร์กี้ก่อน นี่ตัวไหนฝั่งนี้ล็อกซ์เบอร์กี้ plus นะครับ อันนี้ขวดหนึ่ง700 ซีซีนะครับ ผมก็ทานเต็มแก้วไปเลย เพราะผมอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ อร่อยนะครับ รสชาติเปรี้ยว